สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมา Review หูฟังจาก Nokia นะครับ โดยการจัดจำหน่ายจากบริษัท More to Life นะครับ แน่นอนว่ามันคือ Nokia E สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่จริงชื่อเต็มนั้นนะคุณสามารถจะดูได้จากในชื่อคลิปนะครับ ผมได้แปะเอาไว้เรียบร้อยแล้วผมแต่ผมจะเรียกแค่นี้พอ เพราะว่าชื่อมันค่อนข้างยาวครับ มาดูกันว่าหูฟังแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มันจะมีดีอย่างไร กับการเป็น True Wireless ในรุ่นเริ่มต้นของ Nokia ครับ และนี่นะครับคือภายในกล่องของ Nokia Essential True Wireless Earphone E สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเบสิกที่สุดของตระกูลหูฟัง Nokia เลยก็ว่าได้ครับ ก็จะประกอบไปด้วยสาย ยู เอส บี Type C ตัวหูฟังและกล่องชาร์จ แล้วก็คู่มือครับ ด้านตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ขอเริ่มจากที่กล่องกันก่อน กล่องนั้นก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ มีไฟนะครับ สองตัวนี้คือบอกว่าเอ้ยพร้อมจะเชื่อมต่อนะครับ แต่ถ้าเราเปิดมันจะแสดงแบบนี้นะครับ หมายความว่าไฟของมันนั้นตอนนี้เต็มนะครับ แล้วมันก็จะเรียงทั้งหมดนี้คือเช็คสภาพว่าพร้อมใช้นะครับ ปิดไปก็จะเป็นแบบนี้ แล้วด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่ม pairing นะครับ กดค้างไว้นะครับ จนกว่ามันจะขึ้นเป็นเหมือนไฟแบบนี้ครับ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นแบบกระพริบกระพริบเอาไว้นะครับ ว่าเอ้ยมันมีการ pairing กับหูฟังใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณปิดเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะ pairing ได้นะครับ การชาร์จไฟจะทำได้เพียงแค่วิธีเดียวก็คือเสียบสาย ยู เอส บี Type C นะครับ แนะนำว่าการชาร์จหูฟังไม่ควรจะชาร์จด้วยอะแดปเตอร์มือถือที่มีกำลังสูงนะครับ ควรจะชาร์จด้วยกำลังอะแดปเตอร์เพียงแค่สูงสุดเอา ยี่สิบ วัตต์ก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้มากกว่านั้น เพราะว่าบางทีมากกว่านั้นอาจจะไม่เข้าครับ มาเปิดหูฟังกันดีกว่าครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ยครับ สิ่งที่คุณจะสังเกตได้อย่างชัดเจนสำหรับตัวหูฟัง Nokia นะครับ มันก็คือรูปทรงของหูฟัง มันไม่ได้เป็นหูฟังแบบ in ear นะครับ มันเป็น earbud นี่คือรุ่นที่มีราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ก็ใส่สบายไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้ Nokia นะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งสองฝั่งครับ เท่ากับว่ามันก็มีเซ็นเซอร์ในการสั่งใช้งานอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีไมโครโฟนค่อนข้างครบนะครับ คือส่วนบนก็มี ด้านนี้ก็มี ด้านล่างก็มีนะครับ ก็จะคล้ายๆกับทางของ AirPods ครับ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ก็คือเราเปิดหูฟังนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่บลูทูธนะครับ เนี่ยเราสามารถเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ กดเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็กดคำว่า pairing นะครับ ลากไปข้างล่างได้เลย แต่ตอนนี้คือผม pairing เรียบร้อยนะครับ ก็คือลัดขั้นตอนไปนะครับ มันก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูการตั้งค่าต่างๆได้ โดยจะตั้งค่าได้แค่ สอง อย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง การโทร แล้วก็เสียงครับ ก็จะไม่ทำอะไรมากกว่านั้น เราสามารถเปลี่ยนชื่อยกเลิกการ pair เลือกจับคู่ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ ว่าหูฟัง Nokia E หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ ขอเรียกสั้นๆแล้วกัน มันจะดีขนาดไหนกับราคานี้ครับ เมื่อเราไปดูในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองใส่แล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ แน่นอนว่าการเปิดก็เปิดแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็หูข้างในนะครับเป็นลักษณะของ earbud earbud นั่นหมายความว่าถ้าคุณเคยใช้ AirPods นะครับ มันก็คือแบบเดียวกัน แต่ถ้าคุณไม่เคยใช้นะครับ รูปทรงแบบนี้ มันคือการวางไว้ที่หู แบบนี้ครับ คือมันวางเกี่ยวไปเลย แล้วก็เช่นเดียวกันกับข้างนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของหูฟังนะครับ ในเรื่องของหูฟังตัวนี้ก็คือ มันสามารถที่จะให้ในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ค่อนข้างดี แม้ว่าจะเป็นรูปทรงที่ไม่ได้ออกแบบเพื่อตัดเสียงรบกวนแต่อย่างใดแต่ว่ามันก็มีความใส่สบายและเบานะครับ ส่วนการโยกหัวนั้น พูดเลยว่าถ้าสมมติว่ายกแรงๆแนะนำว่าให้หาเป็นอ c เซสซอรี่เสริมนะครับ ก็คือหาตัวเดียวกับ AirPods ได้เลยนะครับ เป็นจะเป็นจุกยางเพื่อจะล็อกให้มันอยู่มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนการสั่งงานง่ายๆ มันจะมี จะงอยตรงนี้นะครับ เราสามารถกดนะครับ แล้วก็สามารถกดหยุดได้ ส่วนการรับสายก็คือกดเหมือนกันนะครับ และถ้าสมมติว่าต้องการปรับระดับเสียงนะครับ ข้างซ้ายนะครับ กดกดค้างไว้นะครับ เนี่ยครับ มันจะลดเสียงลง แต่ถ้าเป็นข้างนี้นะครับ กดค้างเช่นเดียวกัน มันจะเป็นการเพิ่มเสียงครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งที่มีการสั่งงานที่ง่ายดายนะครับ ส่วน driver นะครับ เนื่องจากว่าตัวของมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ คือมันก็คาดหวังในเรื่องของคุณภาพเสียงที่เพราะใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เคยชินกับหูฟัง in-ear นะครับ มันก็อาจจะ drop ประมาณนึง แต่อย่างไรก็ตามเสียงของมันก็ค่อนข้างคมชัดอยู่นะครับ ทีนี้เรื่องไมโครโฟนมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าไมโครโฟนของมันนั้นมีทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมเสียงจากตัวอย่างที่ผมได้อัดเอาไว้ครับ สำหรับในการอัดเสียงครั้งนี้นะครับ เราอัดเสียงด้วยไมโครโฟนของ Nokia E สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็น True Wireless ราคาย่อมเยาของ Nokia ครับ เสียงที่ผมใช้นั้นอาจจะดังประมาณนึง ถ้าผมลองหรี่เสียงลงมานะครับ จากเท่าที่ผมได้ดูจากกราฟของมือถือที่ผมกำลังได้คอร์ดนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มเสียงรบกวนละ โดยการเปิด YouTube นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งรถนะครับ ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าที่ทดลองนะครับ ถ้าสมมติว่าเสียงนั้นมีการเป็นประกาศนะครับ มันก็อาจจะเข้ามาได้ เพราะว่ามันอาจจะจับเสียงคนเข้ามานั่นเองครับ
ส่วนแบตเตอรี่นะครับ หูฟัง Nokia E สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ตัวเคสนะครับ สามารถจะเพิ่มพลังให้แบตเตอรี่ของหูฟังนั้นอยู่ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วนในตัวหูฟังเองนะครับ สามารถฟังได้สูงสุดถึง ห้า ชั่วโมงนั่นเองครับ ในรูปแบบของ เอ ทู ดี พี นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันยังรองรับการชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี Type C จากข้างล่างนะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาชาร์จนะครับ เต็มเร็วที่สุดอยู่ที่ สอง ชั่วโมงครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นหูฟังแบบนี้คิดว่าไม่กันน้ำผิดครับ มันกันน้ำในระดับ ไอ พี สี่สิบสี่ ซึ่งสามารถที่จะโดนเหงื่อและ เรื่องของฝุ่นได้ประมาณนึง ถือว่าก็ทนดีใช้ได้ครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับหูฟัง Nokia E สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นั้นก็เป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งนะครับ ที่มีคุณภาพเรียกว่าจัดเต็มคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายเพียงแค่ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของซาวด์คุณภาพที่ค่อนข้างดีกับ driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร และแน่นอนครับไมโครโฟนของมันก็ถือว่าตัดเสียงได้ดีระดับหนึ่งถ้าห้องเงียบๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีเสียงรบกวนที่เป็นคนนั้นอาจจะทำให้มีเสียงรบกวนเข้ามาพอสมควร อย่างไรก็ตามถ้าคุณคิดว่านี่คือหูฟัง True Wireless ตัวแรกที่คุณอยากจะได้ นี่คือรุ่นที่ผมค่อนข้างแนะนำแล้วราคาไม่ได้แพงแต่อย่างใด แถมยังได้แบรนด์ที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับ Nokia E สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ครับสำหรับคลิป Review นี้ก็ขอบคุณทาง More to Life นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมด้วยที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และสามารถพิมพ์ สอบถามอะไรเพิ่มเติมว่า เอ้ย ถ้าใช้งาน มีปัญหาอะไรติดขัดก็ลองพิมพ์เข้ามาเป็นเพื่อนกันใน facebook dot com slash bigglive เช่นเดียวกันครับ ส่วนใครอยากซื้อกดด้านล่างคลิปนี้ ผมได้แปะลิงก์เอาไว้แล้วก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้เลยครับ